ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับไปดูเรื่องของการท่องเที่ยววิถีชีวิตเชิงวัฒนธรรมกันบ้างนะครับทางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองเชียงรายได้มีการจัดงานสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม 4 ชนเผ่าครับซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวที่ให้ความสนใจมาชื่นชมและร่วมงานกันอย่างคึกคัก ที่สนามโรงเรียนจีนบ้านปางขอนหมู่ 7 ตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับนายวิรัตวงมาแรงงานจังหวัดเชียงรายเปิดโครงการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม 4 ชนเผ่าประจำปี 2568 โดยมีนายยุทธชัยไอดอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชมพูนำคณะผู้บริหารข้าราชการผู้นำชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมสร้างบรรยากาศและสีสันของการจัดงานด้วยการแต่งกายในชุดชนเผ่าที่สวยงาม
นายยุทธชัยไอดอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชมพูกล่าวว่า กิจกรรมสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม 4 ชนเผ่า เป็นงานประเพณีที่จัดเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่า ให้เยาวชนรุ่นใหม่เรียนรู้ และปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่า และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกระดับ
สำหรับกิจกรรมในงานก็ประกอบด้วยนิทรรศการวัฒนธรรมวิถีชีวิตชนเผ่า 4 ชนเผ่าได้แก่เผ่าอาคาลาหู อิวเมียนและเผ่าลีซูครับการแสดงวัฒนธรรมชนเผ่าและการละเล่นการเต้นรำด้วยครับ